สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย มื้อนี้ก็ มาลุ้นยกยออ่างเก็บน้ำคือเก่าแล้วครับ เมื่อวานมาพอได้เวลาอยู่ นี่ก็สวยละสามโมงกว่าละมา เบิ่งว่าจะได้ปลาบ่นะครับ เห็นยอกันมากันสองสามคนนั่นนั่นปลายังจุปลาสูด โอ้ปลาสูดแต่ว่าบ่ขาดอกยอห่างขึ้นยอหกเซนเด้อจุ เต้ สี่เซนก็จะได้จับอยู่นั่นรอดซ้ำ ตั้งพุ่นก็มีคนด้วยนะยกอยู่พุ่น พุ่นน่ะ นั่นน่ะเสียงแดงน่ะ ผู้ใด ฮะ ปลาสูดสองสามตัวมันหลุดรอด สูดน้อย เก็บปลาสูด เนาะสี่เซน สูดตัวนี้
สองคนนั่นล่ะวะ สี่สิบเนาะ
สี่เซนก็ถึกปลาน้อยแล้ว ปลาขาวครับ น้องสี่เซน ปลาสูด สูดปลาขาว เต็มแล้วนะ เพี้ยนหน่อยก็มา ได้ มาแล้วมาแล้วครับปลานิลสองตัว สองตัวเอ้ยเอ้ยมาแล้ว เอ้า สองตัวตัวงามๆบัตรสองร้อย
ได้สองโลแล้ว
โอ้มาแล้วครับปลานิลปลานิลตัวงามอยู่
เอายอลงมา ใช้
สองตัวทีเดียวเลย
ลงมาก็แล้วไป น้ำเจ้า
บริเวณ อ่างที่กว้างนะครับ ยกวัดดวงไปเรื่อยไม่รู้ว่าจุดใดจะได้ปลานะครับ ย่างเทินยกลองย่างไปยกไปเรื่อยๆ
เรื่องเขาไปพุ่งเขาไปยังไงได้เอามาจู้ ยางเลาะโคก จะจะจะ
มานี่แล้วครับปลากัน ปลานิล
หนาวันนี้ตำรวจ หนาวันนี้หันหนาวันนี้เออตำรวจ บอกค่อยตำรวจ อามึงพูดกับว่าจะบอกกูให้นะ
ปลานิลแต่ ได้อีกแล้วครับ ปลานิล มื้อนี้ก็ บ่ได้ลงน้ำนะครับน้ำเลิกคงเมื่อวาน น้ำระดับเอิกนี่กล้องนี่เปียกน้ำเลยใส่วิธีซูมเอานะครับ จังใดก็ รุ่นไกลๆเอา ต้อง รุ่นไปเรื่อยๆนะครับยกย้อน้ำนิ่ง มีปลานิลมาให้จับเรื่อยๆมีปลานิลได้ปลานิลสี่ตัวแล้วครับ
จังไรอ่ะเนาะเตี้ยจะรู้เนาะที่เต็มตรงน้ำเลย ถ้าที่เป็นคุณไปเอา
น้ำลึกกว่าเมื่อวานเมื่อวานน้ำเพียงเอวพอลงได้อยู่ พูดเหรอครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำกว้างยกไปเรื่อยๆครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับที่ปลามาถึกย้อได้ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนของพื้นที่ ระหว่างย้อกับอ่างเก็บน้ำนี่ คิดบ่ถูกหรอกครับเพราะว่า <laughs> พื้นที่ย้อนี่น้อยๆเองพื้นที่อ่างนี่กว้าง แต่ปลาก็มาถึกย้อครับให้เซียนย้อได้ลุ้นไปเรื่อยๆส่ำนี้แหละครับ มือหมานก็ได้หลายมือบ่หมานก็ได้น้อยแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ละมือครับเอามื้อนี้มาลุ้นกันจะได้หลายส่ำใด ด่างนี่ มาสองเลยครับ สองตัวเลยเต้
จะละละตองลัว ตาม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 ยังไม่ได้จัดน้ำมูเนาะ
เอาหนักมาเองดอกยกไปเรื่อยๆ
เอ๊ะแบบนี้อ้วนมา ทั้งเกาะทั้งมนตามา
อุ้ยไม่ได้สนเขาไว้ดอก <laughs> ปยกเศร้าหาเบิดละ
ไปแล้วเฮ้ยอ้วนดีจังจ้ะ เดี๋ยวปูดได้ไหม
ป่าอ้วนรั้วป่าชลประทาน อาหารหลาย
เลย จ้า เลย
มื้อนี้ก็ มีเซียนยอมา หลายคนอยู่ครับ อยู่ฝั่งพู้นไกลอยู่ละ ต่างคนต่างมา นับนับคร่าวๆประมาณเป็นสิบคนพู้นล่ะครับที่เห็นอยู่นี่มื้อนี้ เปิดที่หมานก็บ่รู้ละวัดดวงกันไปครับสำหรับเซียนยอ รุ่นต่อ คุณก็ได้แล้วครับ ไก่พูนละซูมเห็นลิบลี่ อันนี้ ใช่ปลาปลานิลน่ะ เออกินคนเดียวกินคนเดียวคักดอกมื้อนี้เนาะสองตัว
นั่นเนี่ย
<laughs> เออปลานิลน้อย
เนี่ยมายามใดนะบ่มาเที่ยกันนะ
อืมปลานิลน้อยจับเรื่อยๆ นี่ปลาขาวเตะ มื้อนี้ก็ได้บ่หลายแล้วครับพอได้แล้วเวลา คลิปสั้นๆสำหรับมื้อนี้เพราะว่ามาสวยๆ เก้าโมงกว่าแล้วครับมาเมื่อเช้า ได้ปลา ได้หลายตัวอยู่เด้อนะ
ก็พอได้กินอยู่เด้มื้อนี้ก็ได้
โอ้ได้ปลานิลตั้งหลายตัวแล้วนะ ปลาตอง เหลือเวลาอยู่ครับได้หลายอยู่แล้วนะนี่ก็ได้แล้วแต่ประมาณ เนาะซีเส้นก็จะมีปลาขาวน้ำปลาสูตรน้อย เออปลานิลเจ้าได้ตัว โอ้สี่ตัวตัวงามอยู่เลยเนาะตอนสองตัวแรกก็ได้
อืม
อืม เอาอิ่มแล้วนั่นท่านมันก็ได้
แค่อิ่มเว้ย
<laughs> เออได้เรียกเวลาดีกว่าบ่ได้ตัวด้วยบัตรสองร้อย <laughs> เดี๋ยวเวลาครับ มื้อนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ หากินพอได้แล้วเวลาช่วงเช้าๆช่วง บ่ายก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเฮ็ดงานแนวอื่น ช่วงเช้าก็ได้อาหาร คลิปหน้าที่ไปยกทางไหนเดี๋ยวไปตามลุ้นกันไหมครับคลิปนี้ก็สั้นๆช่วงเวลาที่ถึกปลาก็ ถึกบ่โดน คลิปหน้าเดี๋ยวไปลุ้นไหมว่าที่ไปยกทางไหนเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ